สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้ว อี พี นี้เป็น อี พี ที่จะนำเสนอร้านอาหารของตัวเองนะคะ เว็บไซต์และรองของเรานะจ๊ะ บรรยากาศจะเป็นยังไง มีอะไรบ้างที่นั่งสวนตรงไหนบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยจ้ะ นี่นะคะ สนามเด็กเล่นของเรานะคะ มีแทมเบอรีน มีชิงช้าดูกันเลย ที่นั่งระเบียงตรงนี้ที่เอ่อที่นั่งริมตรงนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับนั่งมื้อตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนกลางวันนะคะบรรยากาศจะดีมาก เรือลำใหญ่ๆแบบนี้ของเราเป็นห้องจัดเลี้ยงนะคะ ห้องจัดเลี้ยงรับได้สิบท่าน เดี๋ยวว่า อี พี ไหนแล้วจะมาบอกกันว่า ส่วนห้องตรงนี้เป็นยังไงบรรยากาศภายในเป็นยังไงนี้ให้ดูส่วนรวมๆก่อนนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศนี่แพริมน้ำ ด้านล่างของเราตรงนี้เป็นแพริมน้ำนะคะนี่ทางลงเราเป็นอย่างนี้นะคะ กฎกติกามารยาทในการใช้แพของเรานะคะ ดูด้านนี้นะคะ เปิดให้ลงแพได้ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ ชูชีพเด็กต้องระวังนะคะ ต้องใส่นะคะ นี่ทางลงแพเป็นอย่างนี้จ้ะ มาค่ะ เดินตามมาด้วยกันจ้ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ ให้ดูจุดเช็คอินของเรานี่ค่ะ ซ้ายมือ ซ้ายมือของต้อมนะคะ ซ้ายมือต้อมเป็นอย่างนี้ น้ำตกกันเลยจ้า จากแม่น้ำ นี่นะคะ เดี๋ยวต้อมจะพาไปดูนะคะ ใครมาเว็บไซต์รีสอร์ทของเรานะคะ มาได้เลย จองศุกร์เสาร์อาทิตย์แชร์ต้องจองนะคะ มีผู้สูงอายุ ต้องนั่งรถวีลแชร์ ไม่อยากลงข้างล่างก็นั่งด้านบนนะคะแต่ใครอยากได้บรรยากาศแบบว่าเท้าติดน้ำเลยเนี่ยมาที่นี่ได้เลยนะคะ นี่ อันนี้คือส่วนเช็คอินอีกเคสหนึ่งนะคะ ชิงช้าเล่นได้นะคะ นั่งได้ น้ำหนักเป็นร้อยโลก็นั่งได้ เพราะว่าเราใช้เสาเหล็กนะคะ ตรงนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟ นี่นะคะ เด็กๆของเรานะไป นี่ตอนเย็นก็จะมีกิจกรรมแบบนี้นะคะ จะมีเด็กๆพาเล่นเจ็ตสกีนะคะ แล้วก็บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกค้าใครท่านใดจะมาเช่าเล่นเจ็ตสกีมาได้นะคะ ดู บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เด็กๆก็จะเล่นแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจจะมา ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ มาจองได้ จองสำรองที่นั่งจะเป็นเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด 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 นะคะ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะคะ at sign เว็บไซต์ของเรานะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่เพจเว็บไซต์และสตองนะคะ ร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ยังไงก็ฝากร้านนี้ด้วย ใครสงสัยอะไรเข้าไปดูติดตามกันได้นะคะ ที่ YouTube ช่องคุณนายต้อมนะคะ ขอบคุณค่ะ